สวัสดีค่ะ วันนี้กุ้งรีวิวเป็นกรอบรูปภาพฮวงจุ้ยค่ะ ลูกค้าเป็นปลามังกรเงินและปลามังกรทองนะคะ ภาพนี้นะคะลูกค้าเป็นงานวาดค่ะ ใส่กรอบพร้อมกระจกสวยๆเลย ด้านหลังใส่หูแขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากได้เป็นงานวาดนะคะ สวยๆนะคะ งานวาดด้วยมือค่ะ เข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราเลย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ใจกลางเมืองเลยนะคะ ชื่อร้านตั้งใจรวยค่ะ เปิด 8 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ จำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ขายทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจใน TikTok และช่องทาง YouTube ค่ะ Lemon 8 นะคะ ใน LINE ค่ะ ใครสนใจก็เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามเส้นทางได้นะคะที่ 0657894935 ค่ะ ใครอยู่ไกลนะคะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ สั่งออนไลน์มาได้เลยค่ะ แม่ค้าแพ็คให้อย่างดีจ้า